ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือครัวคุณต๋อยและนี่คือครัวคุณต๋อย
ครับ
ยกทัพแน่นอนพรุ่งนี้แล้วทุกคนกากบาทไว้ในปฏิทินจนถึง
ยกทัพอย่าพลาด
21 กรกฎาคมนี้
ที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะครับเจอกันนะครับพรุ่งนี้เจอกันเลยครับ
อย่าพลาด เรามาดูกันเลยฮะ
ย้ำอีก ฮะย้ำอีกครั้งว่า
ว่า
80 กว่าร้านค้า
ถูกต้องถูกต้อง
และมีครัวคุณต๋อย Selected
อีกต่างหาก
นะ
แน่นอน
เรามาดูกันเลยว่าอะไรจะเด็ดถ้าไม่เด็ดไม่เอามา
อ้าววัน ช่วงนี้
ใช่
ใช่
รับรองและเจ้านี้เด็ดจริงๆเพราะถ้าไม่มีเขาไม่มีผมนี่
บอกเลยว่า
ร้านครัวเจ๊งอครับนี่
นี่มาจริงตัวจริงของจริงเจ๊ว่าสวัสดีคร
เจ๊งอสวัสดีครับเจ๊งอสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ับ
วันนี้เอาแกงเหลืองมาขนมผักกาดทอดนะครับซาลาเปาไส้แน่นๆหมูสับไส้เจไส้เผือกไส้งาดำเส้นหมี่ผัดกระเฉดอันนี้ที่ได้รางวัลเลย
ครั้งนี้ ต้องขอบอกนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วขนมผักกาดแกไม่มีใครทำแล้วนะครับแบบนี้ไม่มีใครทำแล้วผมการันตีได้
และที่ หนูการันตีได้ครับว่าส้มโอของแกนะครับถ้าหนูกินมาแม่หนูกินมาไม่มีส้มโอเจ้าไหนที่แม่หนูถูกใจเท่ากับเจ๊งอ
ใช่ครับอร่อยจริงๆ
ร้านที่สองนะครับร้านมะม่วงเบาแช่อิ่มครัวพี่เล็กหาดใหญ่
นี่เลย
มะม่วงเบาสดปั่นนะครับเมนูนี้ห้ามพลาดนะมันสดชื่นมากเลยมะม่วงเบาแช่อิ่มเปียกสาคูต้นมะพร้าวอ่อนอย่างนี้มะม่วงเบาสดน้ำปลาหวานโอ้โห
ผมพูดนิดนึง
ครับ
น้ำม่วงเบาสดปั่นถ้าใครไม่กินผมบอกไว้เลยว่าถือว่าผิดเป็นเจ้าแรกของ
ถือว่าผิด
ใช่
ประเทศไทยนะครับที่มาทำไม่เคยมีใครทำมาก่อนและทำอร่อยจริง
ใช่
มะม่วงเบา
ๆเอามาปั่นเนี่ยที่
สดแล้วมาปั่น
นี่เนี่ยเขา
เห็นอยู่เนี่ย
ปั่นที่เห็นอยู่
ปั่นเนี่ย
ท่านผู้ชมฮะถ้าท่านไปต้องสั่งนะเชื่อผมมันมหัศจรรย์
ใช่
ชื่นใจ
ครับผม
มากๆผมยังไม่เคยกินอะไรชื่นใจเท่านี้มาก่อนเลย
ถูกต้องครับ
ครับ ร้านที่3นะครับร้านใจดีกรอบแก้วนะครับตลาดน้ำดอนหวาย
มาแล้วสวัสดีครับ
ถั่วคัดพิเศษของเขาเลยนะครับเมนูต้องลองนะฮะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เกล็ดแก้วเม็ดมะม่วงขี้ม่อนเงี้ยถั่วเคลือบรสชาติแบบเดิมๆที่เราเคยกินกันนะครับ
มันเป็น signature ของดอนหวายนะครับใจดีกรอบแก้วและใครรู้จักตลาดน้ำดอนหวายและไม่รู้จักใจดีกรอบแก้วมันเป็นไปไม่ได้ท่านไม่ต้องไปถึงดอนหวายท่านมาที่นี่เจอเลย
ครับ ใจดีกรอบแก้ว เจอเลย
ถูกต้อง
เจอเลยครับ
เจอเลยครับ
ร้านนี้นะครับก็ห้ามพลาดร้านขนมจีนต้นกามปูนวลจ
นี
โอ้โ
ันทร์
่
หได้สวัสดีครับ
นะฮะน้ำเงี้ยวไส้อั่วนะครับมีแหนมน้ำยาปูปลาช่อนนะครับมีทุกอย่างขนมเปียกข้าวฟ่างและข้าวเหนียวดำ
ร้าน
นี่
จิ้นส้มหมกเงี้ยโอ้โหเด็ด
นี้ห นูนำเสนอ
ว่า
ฮะ
สำหรับโก๊ะตี๋อารามบอยครับน้ำพริกของเขา
ฮะ ฮะ
น้ำพริกของเขาทีเด็ดมาก
ใช่
ที่กินขนมจีนใช่
ฮะ
ใช่
ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ใช่แล้วเจ้าของทีเด็ดมากไปเรียนอังกฤษกลับมาโอ้โ
ฮะ
มาขาย
โอ้
จบ
ห
โห
ขนมจีน
การโรงแรมมาเลย
ขายขนมจีนแล้วเป็นเจ้าของโรงแรมด้วยโรงแรมเขา5
ครับ
ดาวนะท่านผู้ชมแต่
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
อาหารเขาเนี่ยผมบอกท่านเลยถ้ารักอาหารเหนือไปไม่มีคำว่าผิดหวังทั้งตระกูลนะตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องทำหมด
ใช่ฮะ
ครับ
ทุกคน
ครับ
ครับ
รวยๆทั้งนั้นนะแต่ตั้งใจทำ
ครับ เส้นเนี่ยมาจากพิษณุโลกเลยนะส่งเข้ามาตลอด
ใช่
ใช่
เวลานะครับของ
ใช่อ่ะ
ใช่
ร้านนี้โอเคร้านต่อไปครับโอ้โห
ร้านต่อไปร้านคุณวิซีสแน็คพังงา
นี่เด็ดนี่ต้องคนนี้คนเดียวเลยวิซีสแน็คพังงา
มาจากพังงาเลยนะ
ปลาจริงจังนะครับ
ไม่มีใครมีอ่ะ
ปลาข้าวสารทอดกรอบกุ้งเสียบสามรสนะฮะกุ้งย่างเตาถ่าน
นั่น นั่น
นะทุกความอร่อยระดับโอ้โห Original 5 ดาวของแก
ของร้านนี้นะจะเป็นแบบชุมชนนะจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะเขาเอามาทอดแล้วก็เคลือบโอ้โหอร่อยมาก
ใช่ลูกไม่มีเลยป่าจริงจังเด็กตะโกนมาจริงจังจริงจังถูกต้อง
จ้าจริงจังจริงจัง
มีเจ้านี้เจ้าเดียวคุณวิ
อ่ะ
ใช่
นี่
ครับ
ร้านนี้ก็น่าสนใจมากร้านแม่บีตลาดน้ำ
ครับ
โอ้
ดอนหวาย
โอ้โห
คนที่รักของเชื่อมทั้งหลายแหล่ไปดูเลยขนุนเชื่อมมะตูมเชื่อมเจ้าตาลเชื่อมสเกเชื่อมเปลือกเชื่อมพุทราเชื่อมแกไม่รับเชื่อมพวกออกเหล็กเท่านั้นทุกอย่างแกเชื่อมหมดอร่อยมาก
ก็ไม่พลาด เออ ใช่ เชื่อมหมด
บอกเลยว่าร้านแม่บีนะครับหนูเจอเมื่อไหร่นะฮะสาเกเชื่อมนี่ห้ามพลาด
ห้ามพลาด
นะฮะหากินยากและ
แล้ว
แต่
อาก็ด้วย
มีเปลือกส้มเชื่อมด้วยตอนนี้นะฮะ
อร่อยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
น่าทานมากร้านต่อไปร้านซินโนวานี่ฮะ
นี่สวัสดีครับ
เครื่องดื่มพร้อมชงและเบเกอรี่ต่างๆทั้งครัวซองนะฮะมีเค้กสูตรของฝรั่งเศสไม่มีไขมันทรานหลากหลายหน้าทั้งคาวและหวานอร่อยทุกเมน
คูรับผม
ผมอยากจะบอกเลยว่าเค้กสูตรฝรั่งเศสเขาท่านต้องไปกินนะ
ฮะ
และเครื่องดื่มเขาที่พร้อมชงอะไรเนี่ยท่านต้องไปกินนะ
ฮะ ฮะ
ท่านเห็นเลยความแตกต่างและคนไทยทำนะคน
ใช่ ใช่
คนไทยทำ
ไทยทำนะ
น่ะ
ใช่
คนไทยทำ
ผมว่าน่าชื่นชมมาก
คนไทยทำ
ครับ
ครับผม
นะฮะ
ร้านต่อไปครับร้านแตงไทยน้ำผึ้งป่า
โอ้โห
โอ้โห
นี่
นี่
ตัวนี้บอกได้เลยว่าต้นตำรับหมายความว่าเข้าไปตีเอง
เออ
ผัวตีเมียคอยเก็บ
เออ
นะครับถ้าผัวตีไม่ได้เมียตีเอง
ตี
ตีพึ่ง
ใคร
ผัว
เหรอ
ตีผัวครับผม ก็มีทั้งรังมิ้มนะครับ
รังผึ้ง
รัง
รังผึ้งหลวง
หลวง
ผึ้งหลวง 100% จากธรรมชาตินะครับน้ำผึ้งมะนาวโซดานี่
100% และก็
อันนี้
ทีเด็ด
ต้องสั่ง
ไม้ตายอันนี้ไม้ตายเลย
คือร้านเนี่ยเวลาที่ไปนะแล้วไปกินน้ำผึ้งมะนาวโซดาของเขานะ
โอ้สดชื่น
ครับ
เขาเหมือนคนบ้า
คุ้ม
คือเขาใส่ไม่แคร์ท่านผู้ชมใส่น้ำผึ้งใส่โซดาไม่ได้บอกถามนะผมเคยถามไอ้แตงแกขายอย่างนี้แกจะมีกำลังเลยกำไรได้ไงกำลังอะไรโอ้ย
ฮะ
เออ
กำลังอะไรมาคิดอะไรตอนนี้
เอามันก่อนเอามัน
เอามันเอามัน
เอามันเอามัน
ร้านต่อไปครับร้านทรงเสรีลูกชิ้นปลา
โอ
สงเสรี
้
ทรงเสรีทองลูกชิ้นปลา
ทองทุกชิ้นปลา
อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาแบบไร้แป้งปลอดสาร 100% เลยนะแล้วเขาก็มีแบบเป็นปลาเส้นหือกล้วยลูกชิ้นกุ้งกุ้งล้วนๆหอยจ้อปูกุ้งเงี้ยลูกชิ้นปลากลมลูกชิ้นปลาลักบี้มีหมด
ใช่ ลูกชิ้นรักบี้มี
ถ้าพวกนี้ต้องยกให้เขา
เขา
ใช่
สงเสรีทอง
เก่งมาก
เสรีทองครับ
ทรงเสรีทอง
ร้านต่อไปร้านใบเฟิร์นหมูกระจกครับนี
นี่
นี่
่ แคบหมูกระจกนะครับบางกรุบกรอบนะฮะใจผักกาดสาเกนะครับเขาไปดองแบบใส่สาเกน้ำพริกกุ้งเผาน้ำพริกตาแดงไข่เค็มนะแคบหมูมีครบทุกอย่าง
ครับ ถูกต้อง หน่อไม้ต้มใบยะนาง
หน่อไม้ อ่อนอ่อน
แต่
อันนี้ต้องไปกินเลยนะฮะ
อ่อนอ่อน
แคบหมูฮะ
ร้านนี้ถ้าเรื่องนี้นะใบยะนางเขาไอ้ต้มเนี่ยนะหน่อไม้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครับผม
คือสุดติ่งกระดิ่งแมวจริง
สุดยอดทาน
ดีเรื่อง
แล้ว
เปล่าๆ
ของดี
อยากบอกนิดนึงอยากจะบอกนิดนึงก่อนว่าเจ้าแรกของประเทศไทยด้วยนะฮะที่ทำไอ้แคบหมู
ก็ได้ไม่ต้องจิ้มเลย
แคบหมูกระจก
แคบหมูกระจกอะ
บางอย่างนี้ คนอื่นไม่ได้ทำอย่างนี้นะฮะ
บาง
หนูอยากจะบอกว่า
ต่อมามันมีอ่ะใช่แต่เขานะฮะเป็นเจ้าแรกที่ทำนะ
ใช่
ครับ
ครับต้องบอกเลย
แคบหมูกระจกของเขาซื้อแล้วอย่าเปิด
อย่าเปิดแล้วไงฮะ
ฮะทำไม
เปิดแล้วหมดนะ
มาเปิดแล้วหมดโอเคเลยและยังมีครัวคุณต๋อย Selected อีกซึ่งท่านพลาดไม่ได้นะนี่เรามาดูกันตรงนี้
อันนี้เป็นหัวห น้ำปลาแท้ๆเลยนะคุณผู้ชมครับเป็นหัวน้ำปลาแท้อย่างดีเลยนะเป็นสูตรของป้าผ่องที่อยู่ระยองนะครับ
หมักในโอ่งมังกร
หมักในโอ่งมังกรเลยอันนี้มาจากกลุ่มของแบบเขาเรียกว่าปากน้ำประแสฮะ
นาน1 ปี
ฮะ
เป็นจากบ้านชนะชนโฮมสเตย์จังหวัดระยอง
ใช่
แล้วเนาะ
เก็บ 1 ปีนะแล้วค่อยเอามาให้เราขายเงี้ย
แล้วก็มีน้ำพริกแกงส้มนะครับแชมป์ประเทศไทยนี่
แชมป์ประเทศไทย
มาจากไหนเจ้า
บอกเลย
มาจากเฮือนห้วยแก้วเจ้าเจียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อมาจากเหนือเลย
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในครัวคุณต๋อย Selected นะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพครั้งนี้มีความพิเศษครั้ง
เจ้า
ใช่
แรกที่มีนั่นก็คือเราร่วมกับแอปพลิเคชันของ Shopee ครับ
ใช่
ซึ่งคุณสามารถอยู่ที่บ้านและคุณสามารถจะสั่งทุกร้านทุกเมนูที่อยู่ในงานครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ
และ Delivery ส่งผ่าน Grab Express ถึงบ้านคุณโดยเน้นขีดเส้นใต้ว่าราคาเท่ากับในงานอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันเริ่มต้นแล้วทุกคนจะต้องไปที่นี่นะครับง่ายๆเลยที่
วันแรก
เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะครับเราเจอกันที่นั่นนะฮะเห็นแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย
นะฮะจนถึงวันที่
เจอกัน
21 พลาดไม่ได้ครับ
พูดตรงๆนะมันอึดอัดมานานแล้ว มันอึดอัดจริง
ไปเติมใจ
มาเจอกันมาเจอกันแล้วอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้พบกันนะฮะทั้งในรายการของเราและถ้าเกิดว่าดูรายการเราเสร็จหรือก่อนรายการเราก็แล้วแต่
ให้กัน
ครับ
ไปเจอกันที่เซ็นทรัลพลาซา
เวสเกต
เวสเกตอย่าพลาดเด็ดขาดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อยยกทัพที่
ยกทัพ เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะครับ
ครับผมบอกได้เลยว่ากว่า
นี่
80 ร้านค้าและที่สำคัญนะครับยังมีครัวคุณต๋อย Selected นะครับผม
ที่สำคัญคือเราในงานเนี่ย hygiene เต็มที่เราป้องกันเรา
ครับ
เรื่องของ
ดูแลเรื่องระยะห่างเรื่องอะไรความสะอาด
ความปลอดภัยความสะอาด
ครับ
รับรองและที่สำคัญก็คือวันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูว่า 80 กว่าร้านค้าของเรามีอะไรบ้าง
ครับ
อยากจะบอกว่า
อย่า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 อย่
10 คะแนนเต็มเยอะมากอย่า
โอ้ยโห
า
10 คะแนนเต็ม